อันนี้ก็เป็นเครื่องใส่บาตรที่เราเตรียมมาเนาะก็จะมี
และมือนี้ในทาง อำนาจการปกครอง
อาจารย์ ค่ะนี่
อาลังยะ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุป
อันน่ะมีผู้บ่าวแบบมักถามมาตลอดขาดองสาวลาวประมาณเท่าใด เท่าใด
ของของเฮา สาม
โอ้ค่ะ
ว่างหันแปดล้านเก้าแสนบ่ได้แพงอีกของประเพณีเฮานี่ต้องมี
อ๋อ
งัวเป็นงัวตาย
อ่า อ่า
หนึ่งสอง
มาขึ้นมา
บ้า บ้า จากโลนะ
ยาก
วัดเฮาก็บ่เพียงพอ
สบายดีท่านผู้ชมก็มาพบกับสอง thip channel เนาะบ่แน่ใจว่าสิได้ยินเสียงบ่ ซึ่งมื้อนี้ก็ซองพี่น้องเนาะลงมาใส่บาตรเนาะหลังจากที่แบบบ่ค่อยได้ใส่บาตรเนาะช่วงหลังนี้
ก็คือเงินทองของใช้เนาะ และก็ มาเบิ่งทาง
แล้วก็หาก็ไปใส่ตอนเฮือนตู้เคนเนาะเฮือนพ่อเฒ่าเค
การพัฒนา ทางวัดว่าศาสนาเฮาก็
พ่อเฒ่าเคนแล้วก็ อ่ามื้อนี้แม่บอกว่าลงวัดแน่เนาะบ่ได้ลงดน
ยังบ่ทันได้สำเร็จ เนาะ
<laughs> แล้วก็มื้อนี้ก็ลงวัดเนาะซึ่งก็
ฉะนั้นแล้วก็เบิ่งทางเทิงก็คือว่าคือๆแหน่เบิ่งทางหน้า
เป็นวัดบ้านโคกหรือว่าบ้านโนนสว่างที่ว่าเราเคยมาถวายอิหยังก็
เบิ่งทางล่างพัด ยังบ่ทันมีกับทางเทิงเฮาเนาะ
ปูนเนาะแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เรามาแล้วเราแบบ
นี่ แม่นยังว่าซั่นอันหนึ่งที่หน้าสองมาแล้วก็เพิ่นให้ใช้น้ำใส่หงใส่วันแลนเนาะ
ทันเพิ่นที่แบบเพิ่นหากะ กำลังสิเข้าพิธีกำลังสิเริ่มสวดหรือว่าเริ่มสูตรเนาะพี่น้อง
แล้วก็ยังบ่เพียงพอมันก็เว้าเรื่องปัจจัย
ปกติเรามานี่เพิ่นแบบสิสูตรไประยะหนึ่งแล้วเนาะ
เอ่อทางปัจจัยนี้
<laughs> บ่แม่นเราตื่นสายแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเช้าเนาะ
เออมีแต่ขอแผ่พายใหญ่กว่าน้ำพีน้ำนองเฮาเด้อพี่น้องเฮาเออแผ่พายใหญ่กว่ากันเอออุปโมทนา
แม่นบ่ <laughs> ตื่นสายคือกันเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่า อันนั้น เข้าข้างกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องใส่บาตรที่เราเตรียมมาเนาะก็จะมี
และมื้อนี้ในทาง อำนาจการปกครองเพิ่นก็มาแจ้งก็แม่นเนาะบ่แม่นที่ของ
พ่อทีมนำมากินหน่อไม้เนาะ ก็เลยแบบซื้อซุปหน่อไม้แล้วก็มีปิ้งไก่แล้วก็มีหมากไม้เนาะแล้วก็มีขนม
อ่า อ่าของอัน เขาเรียกนะเออ อ่าเป็นที่ของพระของสงฆ์เพิ่นว่าขอจบก่อน
แต่ว่า อานา เฮาบ่มีอะนะ
เออบ่ให้สูตรดอก
ดอกไม้เนาะมื้อนี้
เออดีใจในจักหน่อยยาคู่บ่ได้สูตรเนาะอันนี้เป็นเงินบาทนี่แม่น
นี่ อันนี้ข้าว
สามพันสี่ร้อยห้า บาทเก้าร้อยเหรียญเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ ที่ได้มาจ่ายกับแม่นน้องพี่น้องเฮาอืมจ่ายในงาน เอ่อเฮ็ดอันชีนานบวกกับรวดบวกสี่สิบพันกีบเนาะ
ฮะ
เอ่อซื้อน้ำมันรถ
ไม่อยากก็ เอาคุณสามีบ่ได้มาวะ
บ่ บ่ได้มา
เอาคือว่ามานำ
เพิ่นอยากนอน
เออเดี๋ยวว่าบ่อยากเจอกันอีกซั่นนะ
เออ บ่ พอไปแม่
<laughs>
ยับไป
เออ
มาเนาะ เออ
ยักเจ็บ อืมสติจะสิลบกอกไม่ใช่สติ <laughs> ผู้บ่าวแห่งถามหาอยู่
แล้วจะจอด
ผู้บ่าวถามหาอยู่
นั่นน่ะบ่
บ่แม่นหยังดอก ท่านน้อยก็ได้หลายคือเก่าท่านหลายให้หลายกว่าเก่า อ้าวสาธุให้บุญค้ำบุญชู หายบาปหายกรรมหายพยาธิโรคาที่ต่อไปสร้างได้ใส่มี เออให้สักขะมันยืนมันยืนเด้ออ้าวมันเด้ สาธุ มีมีแห้ง
ทรงผมใหม่เด้อพี่น้อง
เฮ็ดต้นงานป่าเฮ็ดหน้างานเขาเด้อแม่ย่าเอ้ย
ยังบ่ทัน ยัง หากะตัดมื้อเช้านี้ยังบ่ทันได้เจียนเนาะตัดเฉพาะแบบบ่ให้มันปกตาลงมาใส่บาตร
ปากข้าว
ขึ้นไปแล้วจึงจัดการใหม่ ตอนนี้เนาะพี่น้องหลังจากแบบว่า
รับชิ้นให้แล้วเนาะไหว้พระรับชิ้นแล้วก็ถวายทาน
อ่านั่งไปสักพักเนาะแล้วเพิ่นก็บอกว่าให้ไปใส่บาตรก่อนเนาะแต่ว่าบ่ทันได้
เอ่อล้างน้ำให้ทานแล้วก็กลับ บ้านกลับเพื่อนเออไทยลาว
บ่ทันได้เทศนาบ่ทันได้สูตรบ่ทันได้สวดหยังเนาะ
เออ เออ
งงคือกันเพิ่นบอกว่าให้ใส่บาตรก่อนแล้วจั่งเข้าพิธีเนาะ
เนี่ยมาอยู่เทิงหอแจกก็ใช้อยู่เทิงหอแจกกันเนาะเออเดี๋ยวไปโยมไปใช้อยู่รถก็บ่เป็นที่แน่นอนอย่างคนเนาะ
งงบ่ งง เพิ่นว่าเฮ็ดแบบใหม่เนาะ
เออเพิ่นใช้เออเป็นเออ
ใส่เลยบ่ได้เทศน์
พอใช้แล้วก็ใช้เห็นญาติกันแล้วบ่เนาะเว้าก็ดีเออเจ้าใช้ทั้งคุณมากคอยใช้ทั้งที่ไปไปฆ่ากันอยู่ทั้งกลางก็บ่เป็นแน่เนาะ
แปลก หากะครั้งแรกเนาะที่แบบเพิ่นว่าให้ไปใส่บาตรก่อนแต่ว่า อ่า
ก็เอาเป็นแถวเป็นเรียงกันไปนั่นแหละ
พวก
เออเพิ่นเอาขึ้นมา
คนไปแล้วเนาะ
อยู่เทิงแล้วก็
แล้วก็คือปกติที่เอามาใส่บาตรเพิ่นจะ
เออ ให้อยู่ดอกเออเออใส่รถเด้อพี่น้องเด้อใส่รถเด้อ
ใส่อยู่ทางนอกเนาะแต่ว่า มื้อนี้ฝนตกเพิ่นก็เลยแบบใส่อยู่ในหอแจงนี่เลย
เออใส่เป็นพันเป็นแถวกันไปนั่นแหละ เออก็บ่
เจอเพื่อนเก่าอีกแล้ว เอามื้อนี้คือได้มาอยู่พี่ เอาเอาตังลงมาบ่
อืม
เจอกันอยู่ไสก่อโรงเรียนหยังก็แก่งปะเนาเนาะอยู่โรงเรียนแก่งปะเนาบ้านหยังก็โน่นโน่นอิหยังก็
บ้าน
วิไสเนาะ
เออบ้านวิชัยคือกับบ้านวิชัย
เออ นี่ก็คือประเพณีการใส่บาตรที่บ้านเราซึ่งเชื่อว่าหลายๆบ่อนก็คือสิเฮ็ดแบบเดียวกันเนาะสำหรับคนใดหรือว่าท้องถิ่นใดที่นับถือศาสนาพุทธ
ไหนเออเอาบาตรไปตั้งประธานวัดไปตั้งเพิ่นว่าให้ใส่บาตรโลดเพิ่นว่า
ผู้สาวก็มาวะ
เอออันนี้ก็
ซึ่งคนที่ลงมาก็สิมีตั้งแต่เด็กน้อยเนาะผู้ใหญ่ผู้เฒ่าหรือว่าผู้บ่าวผู้สาวเด็กน้อยหนุ่มใหม่เนาะก็สิมักพากันลงมาใส่บาตรเนาะซึ่งการนุ่งถือของอยู่ลาวหรือว่าอยู่ฝั่งลาวนี่ก็คือผู้หญิงจะนุ่งเสื้อ สุภาพบ่หรือว่าชุดผ้าเบี่ยงแพรไหมเนาะส่วนหลายก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าบางคนบางเทื่อเพิ่นก็นุ่งเสื้อยืดธรรมดาแต่ว่าต้องนุ่งซิ่นเนาะส่วนสำหรับผู้ชายก็ส่วนหลายก็จะนุ่งโสร่งขายาวเนาะ แล้วก็นุ่งเสื้อสุภาพ ปกติเวลาไปใส่บาตรก็สิมีการฟังเทศน์ก่อนแล้วก็ถวายอ่าอธิษฐานก่อนแล้วจึงไปใส่บาตรเนาะแต่ว่าเทื่อนี้หั้นเพิ่นให้ใส่บาตรก่อนแล้วจึงมาฟังเทศน์เนาะอาจจะเป็นเพราะสภาพการณ์ของโควิดแล้วเพิ่นบ่อยากให้มันแหย่กันหลายเพิ่นก็เลยให้ใส่บาตรก่อน
ว่าอยู่ไม่ได้เข้าไปสู่บาทเนาะสบายที่เนาะ
อ่าอยู่หั้นเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังสร้าง
เออ
อ่าโรงอาหารเนาะตอนที่ทิพย์เคยเว้าไว้ว่าเพิ่นมีแผนที่จะสร้างโรงอาหารเดะตอนนี้ก็เพิ่นกำลังขึ้นหลังคาแล้วเนาะ
อันนี้ก็เฮา จะไปว่ากันจังไดเนาะเออ
และก็อันนี้ก็คือห้องน้ำที่เราเคยมาอ่าสมทบปูนเนาะช่วยช่วยสร้างห้องน้ำตอนนี้ก็ห้องน้ำเพิ่นก็ได้นำใช้แล้วเพิ่นก็
ก็ประเภทนี้ ท่านบอกว่า พระคือฮักเนาะ
เขียนอ่าชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาใส่เนาะผู้ใดที่ว่า
เอาภาษาเนาะเออท่านบอกว่าอยู่พระ
ร่วมสมทบทุนมาเนาะแต่ว่าทิพย์สิบ่ได้ไปถ่ายไกล <laughs> เพราะว่ามันมีเครื่องครูบาตากอยู่เนาะ
อ่าอยู่พระพระความพระสงฆ์อยู่พระโย ไม่สูงที่ซอยเนาะสูง
นี่อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในบริเวณวัดเนาะ
ของพระพุทธเองก็ว่าเฮ็ดบุญเนาะ เออมันเป็นแบบนั้น
ในการมาใส่บาตรมื้อนี้ซึ่งทุกคนกำลังแบบว่า
เออที่กา มีหยังจังว่ากันใหม่ด้วยเด้อ
อ่าใส่บาตรอยู่เนาะทิพย์ก็เลยแบบจะ
เวลาเนี่ย อ่า
ทาให้บางๆลงก่อนแล้วเราก็ค่อยใส่
พอกับจะน้อย เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งที่บ้านก็
เนาะพี่น้องหลังจากแบบว่าอ่าหลายคนขึ้นใส่ไปแล้วแล้วก็ฮอดคิวเราเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไปใส่
ตอนนี้กำลังเล่นเขา
ใส่แล้วละวะสาวๆ
จ้า
ฟ้าบ่บ่ขึ้นบ่บ่ขึ้นทางเครือกันได้เลยแม่นบ่ขึ้นทางนี้เลยกว่าเอ๊ะ อันนี้สุดอันอิหยังก็ซินแบบนี้เขาเอิ้นว่าซินซินอิหยัง
เราก็บ่รู้คือกัน หากซื้อมาซื่อซื่อหากแต่มันเห็นมันงามแล้วก็บ่รู้จักว่ามันสิเป็นสิ้นหยัง
เออ อืม
ผายติ แพรผายอันนี้อือ
ขายบ่ สาวเมืองชลเนาะพี่น้อง
เออ
อันนั้นก็ขึ้นทางนั้นวะ <laughs> ขึ้นเตรียมสิขึ้น
มาลักถ่ายตอนปีน
ขึ้นจั่งซี้เลยเนาะ
ขึ้นง่าย
เอออ้ายสมใจอยู่บ้านนี่หวะ อืม แต่เช้าๆนะ
พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุขัง บาลังยะ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัสสายะโกนุตตราจาเว
ตอนนี้เราก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ ซึ่งแต่ละคนกำลังสิกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะไปถามค่าดองสาวลาวเท่าใดเห็นพี่น้องหลายคนฝากถามมา เดี๋ยวเราจะไปถามคนที่แบบเพิ่นแต่งงานมาแล้วเนาะว่า ผ่านมานี่เพิ่นเคยมีค่าดองเท่าใด
โควิดทัน
สบายดีอีกเทื่อหนึ่ง
สบายดี
อานาเวียด อันต้องแต่งงานแล้วจ้ะ
แต่งเลยเฮ้ย
แต่งแล้วบ่ อันน่ะมีผู้บ่าวแบบมักถามมาตลอดค่าดองสาวลาวประมาณเท่าใด อันน่ะเว้าสู่ฟังได้บ่ตอนเพิ่นแต่งงานเท่าใด
ปั๊ม บอกของเฮาสามสิบล้าน
สามสิบล้าน สามสิบล้านคือหนึ่งแสนบาทเนาะ มีมีหยังอีก
ก็มีแต่คำ
คำจักบาท
คำ คำมันสองสลึงร้อยบาทของเฮานะเออบ่ได้หลาย
เออคำสองสลึงเนาะ มีงัวมีควายอีกหวะ
<laughs> มีหั้นแหล้วเฮ้ยตัวนี้วะ
เออมีหยังควายจักโต
มีแต่งู
หมู
งัว
งัว
งัวเออ
งัวจักโต
อ้ายงัวก็ต้นหนึ่งสองต้นนี่แหล้วเฮ้ย
เออเอามามือเฮ็ด
มื้ออันมื้อดองหั้นเด้มื้อดอง
มือดอง เอามาขา เป็นอาหารมื้อดองเนาะ
เออ
อันคือเงินนี่ได้วางวางหมดเลยวะ <laughs> เอาอิหยังอะ
เอาไปเอามาละกัน
เอาเป็นหยัง โอ้ยก็สิได้ฮู้เด้เขาเขาผู้บ่าวมักถามเด้ วางเท่าใด
หยุดหยุด
<laughs> โอเคเนาะคนบ่สะดวกตอบว่าค่ะ
สัน
เออซันเราบ่จือเรารู้สึกว่าอัน
สันธนาสิของเฮียนเฮา
ซันน่ะ แต่ต้องอยู่หอคอเด้เนาะ
อยู่ห้องคอสุโตอยู่ห้องกอ
เออ อันน่ะอยากขอถามแหน่แบบว่าเห็นผู้บ่าวมักถามมาว่าค่าดองสาวลาวแพงบ่น่ะ ตอนเพิ่นแต่งงานเพิ่นแต่งแต่งงานโดนแล้วบ่
โดนละเด้แต่ปีสองพัน สิบสามสิบสี่
โอ้ค่าดองปประมาณเท่าไหร่ตอนนั้น
สิบสาม โอ้ตอนนั้นก็สามสิบล้านเลยว่างหันแปดล้านเก้าแสนบ่ได้แพง
โอ้ค่า อ๋อค่าดองสามสิบล้านคือหนึ่งแสนบาทแต่ว่าว่างแปดล้านเนาะแปดล้านประมาณเกือบเอ้ยประมาณสามหมื่นเนาะตอนนั้นเนาะ
แต่ว่างแปดล้าน เออแม่นแหละตอนนั้น
ประมาณสามหมื่นบาทอันมีคำบ่คำก็มีบ่
มีอยู่สองสลึง
โอ้คำสองสลึงเนาะแล้วก็งัวกินเด้
งัวกินหนึ่งโต
งัว งัวกินหนึ่งโตเนาะอ่าอันนี้ก็คือขาดองชาวลาวเนาะบ้านเฮาเนาะเขตเมืองชล <laughs> ลองถาม
ประมาณนั้นแหละ
เออลองถามอีแม่มึงดูอีแม่นะที่แต่งงานแต่ไล่ไล่ปีก่อนเนาะค่าดองตะกี้เท่าไหร่
โอ้ย
ปียังเนาะ
แต่บ่โตบ่ทันได้เกิด
เออ
แต่แปดสิบเจ็ด
เอาค่าดองแปดสิบเจ็ด
บ่ค่ะอันนั้นแต่งงานแต่ปีพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด
โอ้โดย
แปดสิบเจ็ดราคาดองหันแสนกีบว่างหา
ค่าดองแสนค่าดองสามร้อยบาท
เออ
ว่างเท่าไหร่วันนี้
ว่างหาพันกีบ
ว่างห้าพันกีบห้าพันกีบคือเศร้าบาทเนาะ
เออ เออ แต่กี้
<laughs> คันแบบพัวป้านี่กระจายสำบายเลย
เออแต่ข้าวแต่กี้
<laughs> โอ้
อ่า
มีงัวเด้
คันมาตีคันมาตีใส่งัวหนึ่งโต
งัวหนึ่งโตเนาะถ้ามาตีใส่เดี๋ยวนี้นะจะประมาณเท่าไหร่
เออ แสนบาทมันก็เป็นมันก็ตกใส่แสนกีบมาแสนกีบแต่กี้มันก็ตกไปใส่สิบล้านสิบล้านผู้เฮาพุ่นแหละ
แสนกีบ แสน อ๋อสิบล้านกีบตอนนี้เนาะถ้าเทียบใส่ตอนนี้
เออ เออ
อ๋อ
เทียบนะ
โอเคมีงัวกินงัวตายบ่ตอนนั้น
เออ มีคือกันฮีตของประเพณีเฮานี่ต้องมีงัวเป็นงัวตาย
อ่า อ่า
อืม ถ้างัวเป็นงัวตายหันถือว่าเวลาเฮาแต่งงานแล้วเฮากินโลด
อ่า
แต่งัวเป็นหันปะหางอย่างนี้กันแล้วจะจังถามจังถามเอา
โอ้ โอ้อัน
แนวนั้นได
คิดว่าเอางัวเป็นนี่เพื่อเอามาให้เลี้ยงบ่แม่นบ่
บ่
เออเอามาให้สมมุติว่า
ถ้าว่าเฮาปะห่างอย่างนี้
อ่า
จังถามเอางัวตัวนั้นสินสอดค่าดองนั่น
อ๋อ อ๋อ
กับเงินที่ค้างนั่น
อ่า
ไหน
อ๋อหมายถึงว่าเงินที่ว่างแล้วคือแล้วไปแล้วแต่ว่าสมมุติว่าผัวปะเราเงินที่แบบอ่าผัวบ่ทันได้ให้เรานะต้องเอามาอ่าต้อง
วางไปแล้วแล้วไปเลย บ่ทันได้วางหัน ต้องแม่นน่ะ
ตอนปะ
แต่ถอกคืนตอนปะพุ่นจังได้ถามเอา
สมมุติว่าเราเป็นคนปะผัวเดะ
เฮาเฮาปะผัว
อืมเขามาให้เราคืนแม่นบ่
เออ
ไม่ไม่
บางทีแต่กี้หันกีบเอากีบแต่กฎหมายเดียวนี่บ่มีแล้วแล้วพุ่นใช้ใช้จ่ายไปแล้วแล้วเลย
อ๋อ
ไหน
อา
แต่กี้หันมีแต่กี้เดี๋ยวกีบเอากีบปัจจุบันนี่ก็มีแต่ว่าเฮาตกลงกัน
โดย อ่า
ระหว่างเฒ่าแก่สองสองกับสองฝ่ายตกลงกัน
โดย
บัดแล้วกฎหมายหันกฎหมายเดียวนี่บ่มีบ่มีได
อืม
ป้าแล้วก็แล้ว
ปะแล้วก็แล้วบ่ได้มีว่า
ถือว่าแม่หญิงมีสิทธิ์มีสิทธิ์ทวงถามเอาคืนหมดแต่ผู้ชายบ่มีสิทธิ์ทวงถาม
อ๋ออา
แนวนั้นได
อ๋อโดย <laughs> เราก็เข้าใจ
เออเดี๋ยวนี้หันแต่กี้หันมีประเพณีเฮา
โดย อา
เฮาเฮ็ดไปตามประเพณีหันมี
โดยโอเคขอบใจเนาะตอนนี้ก็คือเราใส่บาตรอิหยังเรียบร้อยเนาะก็สิได้เดินทางกลับเนาะพี่น้องก็นี่ก็คือขาดองสาวลาวเนาะที่หลายคนอ่ามักถามมาเดี๋ยวคลิปหน้าจะจัดแบบสัมภาษณ์เต็มรูปแบบเกี่ยวกับขาดองสาวลาวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิกลับบ้านไปก่อนเนาะ
เออ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย มันอยู่ใช่ไหม ด้า ปักด้า ช่วยมา
อ้าวนั่นนี่ได้บางหนึ่งไปใช้จ้ะ
ปักด้า
ได้ เอานั่งอยู่ที่นี่นี่ไปใช้
ด้า
อ่ะไปทางได้นอนอยู่นี่นี่ขอไปขอมา
ไปซะเลยค่ะ